สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะรบกวนขอว่าคุณครูฝึกวันนี้จะมาทำอะไรให้เด็กๆได้ชมคะ
ก็จะสาธิตสุนัขตรวจค้นหาวัตถุระเบิดครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนขออนุญาตก่อนอื่นเลยขอทราบชื่อคุณครูฝึกก่อนค่ะ
ครับ ผมสิบตำรวจเอกจีรศักดิ์จำปางามครับ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่กองกับการสุนัขตำรวจครับ
ค่ะแล้วสุนัขที่ค้นหาวัตถุระเบิดคืออะไรคะ
สุนัขค้นหาวัตถุระเบิดเนี่ยจะเป็นสุนัขที่ใช้สำหรับการตรวจ วัตถุต้องสงสัยครับว่าวัตถุชิ้นนั้นเนี่ยมีระเบิดไหมครับเมื่อเขาเจอ ระเบิดแล้วเนี่ยเขาจะทำการบอกเราด้วยการนั่งและจ้องวัตถุชิ้นนั้นครับ
โอ้แล้วก็คือยังไม่ได้ว่าเข้าไปทำอะไรกับระเบิดตรงนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเรียก หน่วย อี โอ ดี เข้ามาเก็บกู้วัตถุระเบิดอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะคุณครูเด็กๆอยากชมหรือยังคะ งั้นคุณครูฝึกพาไปเลยค่ะ
ครับ Search Search จะบอยอะ ฟูด ชิปะ ฟูด ซิด เฮีย ฟูด ฟูด ดาว ซิด จะบอยอะ ซุปเปอร์
น้องมาเวลเก่งไหมคะเด็กๆปรบมือให้มาเวลหน่อย ยอดเยี่ยมเล
ครับโอเคบาย
ย ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ครูฝึกจะมาแนะนำอะไรเด็กๆคะ
อ่าอันเนี้ยจะเป็นน้องหมาเอาไว้ติดตามคนร้ายนะครับ แล้วก็มีการกัดจู่โจมนะครับ น้องหมาชื่อว่าผมปอง
โอ้ชื่อสมปอง
นะครับใช่
สวัสดีครับสมปอง
ก็เดี๋ยวมา โชว์ความสามารถ พิเศษในการกัดจู่โจมให้ดู
ค่ะแล้วไม่ทราบว่าน้องอายุกี่ขวบแล้วคะเนี่ย
ครับ อายุห้าขวบครับ
ห้าขวบแล้วสายพันธุ์อะไรคะ
ใช่ครับ อ่าเบลเยียมมารินอยครับ
เบลเยียมมารีนอยนะคะ
อ่า
เด็กๆพร้อมหรือยังคะครูวาวว่าตื่นเต้นแล้วค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้เลยครับครับ yes ปังครับ เฮ้า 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 yes
ครับสมปอง
นับนับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะโหกัดคนร้ายไม่ปล่อยเลยเนาะค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็เก่งมากๆเลยต้องขอบคุณครูฝึกมากเลยนะคะที่วันนี้มาโชว์ให้
ครับยินดีครับ
น้องๆดูกันนะคะ แล้วสมปองเก่งใช่ไหมคะเด็กๆโอ้ยอดเยี่ยมเลย
โอเค
เอค่ะบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ โอเคเฮ้า เฮ้า
ต่อไปเราจะทำอะไรกันดีคะ
เอ่อเป็นสุนัข พิสูจน์ค้นหายาเสพติดครับ
เราต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวเราจะให้เอายาเสพติดไปซ่อนในรถต้องสงสัยนะครับเราให้สุนัขทำการค้นหาครับ
โอ้ค่ะก็ค้นหาตามที่ต่างๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อาจจะ
น้องชื่ออะไรคะเนี่ย
ทำงาน น้องชื่อเกอร์เบอร์ครับ
เกอร์เบอร์นะคะกี่ขวบเอ่ย สองขวบกว่าโอ้สองขวบเองเนาะเก่งจังเลยงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
โอเคครับ
ค่ะเชิญค่ะ
นี่เป็นสิ่งสิ่งบอกเหตุครับที่สุนัขค้นหาเจอแล้วเขาก็จะตะกุยนะครับ แสดงว่าในรถคันนี้อาจจะมีวัตถุต้องสงสัยนะครับ แล้วสิ่งที่น้องหมาได้รับก็คือ ของเล่นคือรางวัลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้คุณครูฝึกจะมาทำอะไรคะ
ครับกับผมดาบตำรวจณัฐพงศ์ศรีโรจน์นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการดูแล น้องหมานะครับตั้งแต่เช้าจนถึงมืดเลย
โอ้
ว่าในกิจวัตรประจำวันเขาทำอะไรบ้างต้องดูแลเขาแบบไหนบ้างครับ
โอ้ค่ะและนี่น้องชื่ออะไรคะ
น้องหมาชื่อน้องโรนินนะครับเป็นสุนัขพิสูจน์กลิ่นของกลางครับพันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ดครับอายุ สามปีเพศผู้ครับ
สามปี หล่อนะเนี่ย
ครับ
จ้ะครับผม
ใจดีครับเป็นน้องหมาใจดี
ใจดีใจดี
ใช่ครับ
<laughs> พอดีว่าที่บ้านวาวก็มีน้องหมาเลี้ยงน้องหมาไว้สี่ตัวค่ะก็เลยแบบจะคุ้นเคย
ครับ อ๋อ ครับ
<laughs> ค่ะงั้นเชิญเลยค่ะน้อง
เริ่มเลยไหมครับ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ตื่นเช้ามาก็ตื่นประมาณหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้านะครับกิจวัตรประจำวันก็คือพาออกมาออกกำลังกายนะครับแล้วก็ทำความสะอาดคอก ก็มีการฝึกทบทวนแล้วก็ให้อาหารน้องหมาอาหารที่นี่เราจะให้สองมื้อนะครับเช้าเย็น
อืม
นะครับส่วนปริมาณก็อยู่ที่อยู่ที่แพทย์กำหนดปกติก็ประมาณ สามร้อยกรัมถึงสี่ร้อยกรัมต่อวันนะครับ
โอ้
ส่วนเรื่องของการทำความสะอาดก็จะอาบน้ำให้ทุกอาทิตย์นะครับ คือถามว่าเยอะไหมมากไหมมันก็อยู่ในช่วงที่กำลังดีเพราะว่ากลิ่นเขากลิ่นตัวไม่แรงด้วยครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะเขาก็ไม่ได้แบบว่าออกไปอะไรเยอะแยะมากมาย
ก็เดินจะอาบน้ำนะครับ ใช่ครับใช้แชมพูของสุนัขอาบ
ค่ะ
ทำไมถึงต้องใช้แชมพูคนไม่ได้เพราะว่าของคนมันแรงไปครับ
อืม
เพราะว่าผิวของน้องค่อนข้าง อ่อนโยน
อืมเขาบอบบางบอบบางเนาะ <laughs> แล้วก็ต้องแบบว่าเป็นแชมพูที่แบบว่าบำรุงขนเขาด้วยใช่ไหมคะ
บางทีแพ้ ใช่บอบบางใช่ครับ ก็ ใช่ใช่ครับอันนี้สำคัญครับเพราะว่าขนขนน้องหมาเป็นขนพิเศษ
อืม
จะมีสามชั้นบางตัวมีถึงสี่ชั้น
โอ้
ครับ สำหรับพันธุ์เชฟเฟิร์ด
หาเล ย
อ่าคราวนี้เรามาดูเรื่องของสุขภาพว่า สุนัขมีสุขภาพที่แข็งแรงไหมพร้อมที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่รับใช้ประชาชนไหมนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็จะเริ่มตั้งแต่ดู ดูตานะครับ
อ
ตา
ื
มีขี้ตาไหมดวงตามีฝ้าไหมตาใสไหมนะครับอันนี้ก็ถือว่า
ม โอ้
ปกตินะครับ
ปกติค่ะ
ฟันนะครับดูว่ามีคราบหินปูนไหมนะครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างเหงือกซีดไหมถ้าเหงือกซีดก็แสดงว่าน้องเริ่มไม่สบายปกติก็จะเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ดูช่องหูช่องหูอาจจะดูว่าดมกลิ่นเลยว่า มีกลิ่นไหม
อ่า
นะครับกลิ่นแรงไหมก็หูเช็ดได้ครับ
อืมกลิ่นเขาก็จะออกเลยใช่ไหมคะถ้าเกิดมีแบบว่าไม่สะอาด
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าจะไม่ไม่เหมือนกับหูของคนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องคอยดูแลคอยเช็ด
ค่ะ
ล้วงได้ครับเช็ดทุกวันครับใช้ น้ำยาเช็ดหูผสม
อ่า
สำลีเช็ดได้ครับ
ค่ะแต่ว่าพันธุ์นี้ก็จะไม่มีแบบขนข้างในหูที่แบบว่าจะต้องเอาออกเนาะไม่เหมือนบางสายพันธุ์ที่แบบว่าจะต้องจะต้องแบบว่า
ก็ ใช่ไม่มีไม่มี ใช่ครับ ใช่ครับอันนั้นจะดูแลยากนิดนึงครับ
ครับผม
ก็คราวนี้เราดูเรื่องคราวนี้โดยทั่วไปเขาก็จะดูจาก คนธรรมดาก็จะดูว่าจมูก แห้งไหมถ้าจมูกแห้งอ่าแสดงว่าน้องหมาเราไม่สบายนะครับที่บ้านน้อง่ก็จะดูดูรู้ได้ว่าอ่านี่ก็คือปกติไม่มีน้ำมูกไม่ใช่แบบอุ๊ยไม่แห้งแต่ว่าเขียวเลยอย่างนี้ก็ไม่สบาย
อ่าใช่ ใช เป็นหวัดแล้วใช่ไหม
ครับ เป็นหวัดแล้วใช่ครับ
น้องหมาหมาน้องหมาเองก็มีเป็นแบบว่าเป็นหวัดไม่สบายเป็นภูมิแพ้เหมือนกันใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับเป็นปกติเหมือนคนเลยครับต้องคอยดูแลเขาหน่อยเพราะว่าเขาพูดไม่ได้
อืม ใช
เราต้องดูจากภาษากายเขาว่าสุขภาพเขาเป็นยังไง
่ อืม
เขาก็จะตอบเราได้จากสิ่งที่เราเห็นนี่แหละครับครับ
และนี่ก็คือแบบว่าครูฝึกก็ต้องแบบว่าดูแลเขาทุกวัน
ใช่ครับดูแลทุกวันพาพบสัตวแพทย์ทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์
เลี้ยงเป็นลูกเลย
และเป็นลูกครับถือเป็นลูกคนหนึ่งเลยครับ
<laughs> เป็นลูกคนหนึ่งเลย
ใช่ครับ
<laughs> แต่น้องก็แบบว่าเชื่อฟังดีนะคะ
ครับใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเราก็ฝึกมาในระดับที่ที่สามารถออกไปทำงานได้แล้วครับ
คือเดี๋ยวว่ารบกวนถามนิดนึง
ครับ
คือปกติหมาใหญ่เนี่ยเล็บเขาอ่ะ
อ๋อ
ก็คือจะตัดลำบาก เนาะคือต้องแบบว่าเขาก็คือ
ครับ
ที่เล็บเขาสามารถแบบว่า
อ่า
สั้นแบบนี้ได้เนี่ยเพราะว่าเขาได้ออกไปทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะที่คืออืม
ใช่ครับ ใช่ซึ่งซึ่งต่างกับสุนัขที่อยู่ตามบ้าน
ค่ะ
ถ้าจริงๆถ้าสุนัขที่อยู่ตามบ้านก็เล็บสั้นได้ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นพื้นซีเมนต์ธรรมดาไม่ใช่พื้นกระเบื้อง
อืม
แต่ถ้าพื้นหญ้าอย่างนี้ก็ยาวเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องอยู่กับพื้นซีเมนต์เพราะว่ามันเป็นการรับรับเล็บโดยอัตโนมัติแต่ถ้า
อ๋อ
เอ่อเราไม่สามารถที่จะหาพื้นแบบซีเมนต์ธรรมดาได้เราก็ใช้ มีดตัดเล็บหรือว่ากรรไกร
ใช้กรรไกรตัด
ใช่ครับ
ลำบากมากเลยเพราะว่าน้องหมาตัวใหญ่จะไม่ค่อยชอบให้จับมือ
เหนื่อยมากเลย ใช่ใช่ครับเขาจะกลัว
ใช่ไหมคะ เออเขาจะกลัวแบบแบบว่าแล้วเขาจะขี้ร้อนที่มือของเขา
เพราะว่า ใช่อ่าผมลืมบอกอย่างหนึ่ง
ใช่ไหม
การระบายความร้อนของสุนัขนะครับ เขาไม่ได้ระบายความร้อนทางทางผิวหนังทางขนเหมือนกับมนุษย์นะ
อืม
เขาจะระบายความร้อนทางปากจมูกเนี่ย
อื
แลบลิ้นนี่คือการระบายความร้อนแล้ว
ม เออ
แล้วก็อุ้งเท้าที่บอกว่าเนี่ยอุ้งเท้ามันก็จะมีต่อมเหงื่อสังเกตสุนัขบางตัวชอบเลียใต้เท้า
อ่า อ๋อที่ตรงฝ่าเท้าอืม
เพราะมันเป็นการระบายใช่ใช่ครับ อย่างถ้าน้องหมามีโอกาสเป็น heat stroke การการที่จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือ เอาเท้าน้องให้จุ่มลงไปในน้ำเย็น
อืม
อันนี้ก็ช่วยได้ครับ
ค่ะค่ะใช่ใช่เพราะว่าเป็นเหมือนกันน้องหมาที่บ้านน่ะเขาเอาเท้าไปจุ่มในชามน้ำไง
ครับ <laughs> ใช่ใช่
<laughs> เขาเขาร้อน
ฉันชอบเลยใช่เขาร้อน
เพราะว่าเป็นหมาใหญ่
ครับ ใช่ครับ
<laughs> คล้ายๆกันน่ะที่บ้านว่าชื่อชื่อสิงโตค่ะเป็นพันธุ์โกลเด้นผสมไทยอืม
อ๋อโหตัวใหญ่ครับ ส่วนสำหรับเรื่องการดูแลน้องหมานะก็อย่างที่บอกแหละเขาพูดไม่ได้
อืม
เพราะนั้นเราก็ต้องคอยอาจจะเช็ดตัวให้เขาทุกวันก็ได้เขาไม่ได้บอกว่าอู้วันนี้หนูเหม็นจังเลยอาบน้ำให้หนูหน่อยเขาพูดไม่ได้
ใช่
เพราะฉะนั้น
ใช่
เราก็ต้องดูจากการการลูบตัวเขานะครับว่ามันเหนอะไหมมันมีขุ่นมีขนหรือเปล่าจับตัวมีกลิ่นไหมอย่างนี้ก็ สามารถเช็ดตัวได้ทุกวันนะครับก่อนถ้าพาไปเที่ยวข้างนอกก่อนกลับเข้าบ้านก็เหมือนน้องน้องต้องล้างมือน้องหมาก็เช็ดเท้าเหมือนกัน
ค่ะ อ่าใช่
ใช้กระดาษเปียกเช็ดเท้าได้ใช่ครับ
ใช่ ต้องเช็ดเท้าแล้วก็ต้องดูแลอย่างสำคัญเลยหลักๆเลยต้องมีความรักใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องมีความรักความเข้าใจในตัวเขาครับ
ใช่ เหมือนกับที่ครูฝึกก็ให้ความรักกับน้อง
ครับ
น้องก็รักครูฝึกมากๆเช่นกัน ไหมครับ ก็ต้องขอขอบคุณครูฝึกมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเด็กๆนะคะอืม
อะไรลูก ขอบคุณครับ ครับ ครับ ยินดีครับ
นี่เด็กๆหลายคนนะพอดูแล้วก็อาจจะต้องอยากจะต้องเลี้ยงน้องหมาแน่ๆเลยเอาล่ะงั้นวันนี้ครูไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายด้วยครับ
บาย